10 หน่วยเข้าเลข 6 นะครับ เด่นล่างมาครบเลย 10 นี่คือเลขที่ออกนะครับ 1056 ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 23 มิถุนายน 68 นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณจากสถิติสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาตามเลขเด่นกันต่อนะครับ เด่นบนทุกหลัก เด่น110 เด่น100หน่วย เด่น10หน่วยบน เด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เด่นล่างและก็สรุปนะครับ สรุป2ตัว3ตัวนะครับ ทางที่ดีนะครับ แนะนำให้ทุกคนใช้เลขเด่นจับวินจับสลับกันเอานะครับ เพราะหากจะตามผมจับชุดนะครับ ผมใช้สูตรเยอะมีทั้งสูตรเข้าและสูตรหลุดนะครับ บางงวดก็แม่น บางงวดก็ไม่แม่นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพิจารณาจากเลขเด่นนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันนะครับ ไปครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เด่น110หน่วยหรือเด่นบนทุกหลัก ซึ่งเป็นคนละใบกับงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าสร้างมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ 26 เมษายนนะครับ มีอยู่ 30,000 กว่าสูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับ ในช่องผลลัพธ์นะครับ ดูด้านล่างเด้อด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับ เด่นบนทุกหลักก็คือ 1890 เดาว่ามาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนคืออดีตงวดที่แล้วนะครับ เข้าเลข 5 กับเลข 6 นะครับ เด่นบนทุกหลักมีอยู่ 3 สีนะครับ เลขในอดีต สีแดงจะเป็นหลักร้อยนะครับ สีชมพูแทนหลัก10นะครับ ส่วนสีน้ำเงินแทนหลักหน่วยนะครับ ส่วนเลขในปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมด เพราะว่ายังไม่ออกสามสีจึงยังไม่ปรากฏนะครับ ดูด้านบนอดีตนะครับ ในแต่ละแถวนะครับ มันจะมีอยู่ 3 สีปรากฏ เพราะนี่คือเด่นบนทุกหลักนะครับ ต่อไป110มาต่อกับเด่น110นะครับ 30,000 กว่าสูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับ ในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่น110ก็คือ 68543 ต้องติดอย่างน้อย 1 ตัวดูอดีตด้านบนนะครับ เข้าเลข 5 สีชมพูนะครับ ส่วนเลขสีแดงซ้ายมือเลข0อันนี้ผมไม่ได้เลือกนะครับ เลข0สีแดงแทนหลักร้อยนะครับ สีชมพูแทนหลัก10เพราะนี่คือเด่น110นะครับ ต่อไป100หน่วย มาต่อกับเด่น100หน่วยนะครับ 30,000 กว่าสูตร เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่น100หน่วยก็คือ 0198 นะครับ เดาว่ามาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ดูอดีตด้านบนนะครับ เข้าเลข0สีแดงนะครับ ส่วนเลขสีน้ำเงินคือหลักหน่วย เพราะนี่คือ100หน่วยนะครับ ดูต่อไปนะครับ ต่อไป 10 หน่วย มาต่อกับ 10 หน่วย 2 ใบในแผ่นเดียวนะครับ ซ้ายมือคือ 30,000 กว่าสูตร ขวามือสูตรเดียว งวดที่แล้วตัวชนก็เข้าเนาะ เข้าเลข 6 นะครับ เลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ ดูซ้ายมือก่อนนะครับ ของ 30,000 สูตรนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง อันนี้คือเลขชนนะครับ 18406 ชนของ 30,000 สูตร แล้วผมก็นำ5ตัวนี้นะครับ ไปชนกับขวามืออีกที่หนึ่ง คือสูตรเดียวนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง 1356890 ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันชน 0168 นะครับ ชนตัวเดิมเลยนี่ 068 มีเลข 1 แถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปปักหลักนะครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ 30,000 กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักร้อยเด่น0 2 9 6 8 7เลขปักหลักไม่ค่อยทนนะครับทางที่ดีให้ใช้เลขเด่นไม่ปักหลักเด้อจับชุดคู่ จับคู่กันเอานะครับ ส่วนเด่นปักหลัก บางหลักก็ถูกบางหลักก็หลุดนะครับ ต่อไปหลักสิบ ต่อกับหลักสิบหลักสิบก็สูตรใหม่นะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักสิบเด่น8 1 4 3 5นะครับ น่าจะประมาณ3 4 5ก็ลองพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยหลักหน่วยก็สูตรใหม่นะครับรู้สึกว่าสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ 30,000 กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ จาก10ตัวเลือกมาให้4ตัวเท่านั้นนะครับหลักหน่วยเด่น7 8 1 6นะครับก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุป2ตัว มาต่อกับสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนา23มิถุนายน68นะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับรวมทั้งหมด11ชุดได้แก่11 18 36 38 46 48 51 56 58 81 88นะครับดูไม่ทันกดหยุดเด้อเมื่อพร้อมไปต่อก็กดเล่นนะครับต่อไปสรุป3ตัว มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนา23มิถุนายน68นะครับ เลขสีดำคือเลขเด่นนะครับอ่านดูเด้อตามนี้แหละนี่ ภาษาไทยนะครับ หากจะใช้ก็แคปไว้นะครับดูไม่ทันกดหยุดนะครับ เมื่อพร้อมไปต่อก็กดเล่นนะครับอันนี้คือแต้มรวมแต้มรวมก็หลุดบ้างเข้าบ้าง ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนี่นะครับรวมทั้งหมด8ชุดได้แก่0 5 1 2 4 8 2 5 8 7 8 1 8 1 1 8 1 8 8 8 1 9 8 1โอ้มีแต่เลข8เลยหรือเลข8จะมาก็ไม่รู้นะครับ พิจารณากันเองเด้อไม่มีใครรู้จริงนะครับว่าเลขจะออกอะไรต่อไปนะครับหลักพันหรือ10ล่าง มาต่อกับหลักพันหรือ10ล่างเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยปักหลักนะครับ 30,000 กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับจากเลข10ตัวผมเลือกมาให้5ตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือนะครับ9 8 1 7 2อันนี้คือเด่นหลักพันหรือ10ล่างนะครับ ก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่นล่าง มาต่อกับพันร้อยหรือเด่นล่างอันเดียวกันนะครับ30,000กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ เมื่อก่อนนะครับเห็นไหมครับสังเกตเมื่อก่อนมันมาซ้ายขวาเลย มันเริ่มมาซ้ายนะครับ จากงวดที่ออก7743นะครับเห็นไหมครับเลข7สีแดง ต่อมาเลข8นะครับ ล่าสุด10มาครบนะครับ ในงวดนี้นะครับวันที่23เนี่ยนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ5 8 7 6 4นะครับก็ให้เน้น3ตัวแรกนะครับ5 8 7นะครับอย่างงวดที่แล้วผมก็ให้เลือก ให้เน้น3ตัวแรก102มาครบเลย10นะครับ วันนี้ก็เน้น5 8 7นะครับเด่นล่างนะครับ6 4ก็เด่นรอง ส่วนขวามืออีก5ตัวก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ พิจารณากันเองเด้อต่อไปสรุปล่าง มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนา23มิถุนายน68เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับรวมทั้งหมด9ชุดได้แก่76 77 78 79 86 87 88 96 97นะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้จริงว่าเลขจะออกอะไรนะครับผมเองก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเลขจะออกอะไรก็ว่าไปตามสูตรนะครับผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางที่ดีนะครับตามคำแนะนำนะครับให้ใช้เลขเด่นไม่ปักหลักนะครับจับคู่กันเอานะครับก็ลองพิจารณากันเองนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ